โอ้ยโรสลอยใครเนี่ยโหมาเปิดประทุนฤดูหนาว
เฮ้ยเอ้ยผมขับปอเต็กตึงดีกว่าเผื่อมีใครรถชน
<laughs> แวะซื้อผลไม้ก่อนนะ
อากิรู้ใช่ไหมต้องทำอย่างไรโอ้โหพี่นัทจอดขวามากเลย
ว้าย เจ้าของร้าน เจ้าของร้านไม่ปลื้ม
ใช่
ไม่เอาเจ้าของร้านออก
พี่นัทเอารถพี่นัทหลบหน่อย มันติดเปล่า อุ้ยอุ้ยอันนี้ติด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 
ไปแล้วไปเร็ว หนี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  นี่ขึ้นทางนี้ใช่ไหมเขา
ใช่พี่เดี๋ยวเนี่ยเลยเนี่ยหยุดเดี๋ยวหน้าก็ได้ข้างหน้าข้างหน้า อย่างตรงเนี้ย
โอ้โหทาง
ออมก็ได้มั้ง
ดูท่าทางแล้วผมน่าจะต้องบินขึ้น
ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้แรงไม่พอ
ได้ไหมได้ไหม
ไปขึ้นโค้งแรกพี่
รอข้างหลังก่อน
ได้พี่ได้ อย่านะอย่านะอย่านะเรียบร้อย
นัด
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
นัด
คือคือ
อ้าว
คือพลาดนิดนึงนี่คือตกเขาอ่ะบอกเลยไม่ต้องขึ้นเขาอ่ะ
ค่อยๆไป
เรียบร้อย
โอ
หิมะพอหิมะแล้วรถไปไม่ได้อุ้ยโดนอะไรเนี่ยเรียบรุ้
้ อุ้ยโอ้ เอ้าค ณคอม
อย
คุณคอมทำอะไร จอดดูวิวตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ อากาศหนาว ใส่ชุดต้องเป็นแบบชุดขนสัตว์อย่างนี้ดิคุณคอมคุณคอมใส่ชุดแบบ เปิดพุงแล้วอย่างนั้นเลย เนี่ยผมกับนัดแต่งตัวเข้ากันได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอยู่มีอยู่เซ็ตเซ็ต มีอยู่
เอออย่างนั้นโอ้โห นัดขึ้นไปก่อนเลยนัดนำไป
สองหกโตไปไหน
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ตกเขา
ยาว
โอ้ โอ้โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับผมบินได้
เอ้ย ล้อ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 
ขึ้นต่อเลย
มันหมุนน่ะชิบหายแล้วอ้าย
โอเคจากลักษณะผมต้องบินแล้วแหละ ตก
ลาก่อนทุกคน
เรียบร้อยพี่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 เบยังยังพอขึ้นได้อยู่พี่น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 ี่ถอยลงมาถอยลงมานี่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 
เออเฮ้ยไหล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 
ผมได้นี่เนี่ย เออเนี่ยคือเดินเนี้ยขึ้นได้
ถอยขึ้นเนาะ
เออจริงด้วย ถ้าเราลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้อะ เรียบร้อยสวัสดีครับ เอ้ยให้ผมราดน้ำมันไว้ว่าเผื่อแบบอุบัติแบบจำลองสถานการณ์แบบมันลื่น
เฮ้ยมันหมุนอีกแล้วมันหมุนอีกแล้วนะมันหมุนอีกแล้ว
พี่พี่ต้องค่อยๆเร่งแล้วพี่ดูทรง
เนี่ยมันไปไม่ได้อะตรงเนี้ยมันติดแล้วอะมันชันเกิน
แล้วเราสองคนมัน
ติดอยู่บนเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ็ตไปถล่ม
ขึ้นดิขึ้นขึ้นใครดันหลังหน่อย
โอ้โหเจ็บไปถล่ม
พี่ผมไม่ขึ้นไอ้ตรงนั้น
ไม่ ไม่
ไหล
ไม่ ไม่
ไหลยาวๆเลย ไหลยาวๆไหลมากองกันอยู่
เดี๋ยวเอาเอารอบนี้น่าจะได้แล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ขึ้นเขา
คุณ
บินได้ปะ
กันอยู่เหรอ
คอมขึ้นมาใช่ลำบากมากแต่แม็ก
ตามไป
ขึ้นไม่แนะนำขึ้นไม่ได้ต้องลงแล้วพี่ต้องลงเขาไปเปลี่ยนรถ
ไปได้แล้วได้แล้วอู้แรงเกิน
จะ อย่า
เอ้ยผม
แรงเกิน
บอกนะเอาดีฟคันดีฟขึ้นอ่ะ
ผมเป็น ผมผมเป็นหน่วยกู้ภัยมาแล้ว
เอารถดิฟขึ้นใช่
เอาคันดีฟขึ้นเหรอ ว่าแล้วไม่รอด
เนี่ยแหละมันจะได้
พี่นัทผมมา
ไม่น่าจะรอด
ท้าทายหน่อย
กู้ภัยแล้วพี่นัทไม่ต้องห่วง
อะไรนะทางตอนนี้โอ้โหทาง
ค่อยๆไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันเยอะอย่าดันเยอะเออไปแล้วไปแล้ว
เราเบรกไม่ได้นะถ้าเราเบรกเราติดลมแน่เลย ต้องไปแล้ว
เป็นไงพี่นัทผมเป็นงานไหม
ปั่นเข้าไปปั่นขึ้นมา เออ เอ้ยมาช่วยนี่
เอาพี่นัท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 
เอ้ยยังฉันยังไม่ตาย
แต่ใกล้จะตาย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยคุณคอม มันเริ่มไม่ค่อยไปแล้ว
เออพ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 อ
เริ่มไม่ค่อยไปแล้ว
เบิร์นก่อน
ไม่ มัน
ตอนนี้ผมกำลังให้กำลังใจพี่นัทอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้วตามมาติดติดอือหือผมเป็นพี่เลยรถ
นี่เหยียบคันเร่งมิดแล้วเนี่ย โอ้ถึงแล้วถึงแล้วรอดแล้วโอ้ยรอดเว้ยอ๋อ
เฮ้ยผมก็กดออก
จอดรอจอดรอก่อนพักก่อนพักก่อน
มันคนเหนื่อย
<laughs>
ฮะ แล้วผมช่างเดี๋ยวใครขึ้นไม่ได้ผมขึ้นลงมาดันตูดให้ ผมเป็นเดี๋ยวผมเป็น safety car ให้
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาเอา
เฮ้ย
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
เอาเอาไปแล้ว
ตรงนี้แหละเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยพี่นัท
ไหวแล้ว สกีลงไปเลย สกีลงอย่างเร็ว
มันไปไม่ได้ เฮ้ย
พี่นัทให้ผมช่วยดันขึ้นมาไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นดันยังไงล่ะนี่สกีลงมาอย่างเร็วเลย
ไม่เอาอากิอากิอากิ
เหยียบเบรก น่ะถอยก็ไม่ได้ด้วย
คุณคอม คุณคอม
ไปเปลี่ยนรถ
คุณคอม
บอกคันนี้ไป
ผมมาช่วยแล้วแต่ผมเลยแป๊บนึงกลับไปก่อน
ไม่ไปแล้ว ไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนรถ เขาขึ้นเขาโอ้โห เหี้ย แม่ง
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
จะเอาให้ตายเลยเหรอ
ประตูหายไปเลย แล้วไม่เอารถเข้าไปจอดในบ้านดี
เอาคันไหนดีเนย เอ็กซ์ ห้า หรือว่า
ๆไม่
เรนเจอร์
มันไม่ไป
ดูว่า
เนี่ย
แล้ว
น่าจะน่าจะขึ้นไม่ไหวอ่ะ
เอาฟูรุสไปดีกว่า
นี่ไงต้องให้
อูรุตเหรอ
เออดิ
ขึ้นไหวปะวะ
เอาถอยหลังขึ้นไงถอย
ต้องไปขึ้นใหม่อ่ะ
ไหวดิ
หลังขึ้น ลองดู
ไม่ไหวละเว้ย
ออกมายังอ่ะ
เอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ห้าเอาเอ็กซ์ห้าไปดีกว่า
สงสัยต้องหนีไปเปลี่ยนรถก่อนละ
เอ็กซ์ ไฟว์ จอดบ้านไหนไม่รู้จำไม่ได้
ชิบหาย
ตายแล้ว
ชิบหายแล้ว ถอยหลังก็ไม่ขึ้น
เดี๋ยวมัน
ทำมันรู้สึกท้อแท้
มาไม่ย่างไป โอ้แม่งลื่นมาก
เฮีย รถเลี้ยวไม่ได้เลย
ผมจะไม่ยอม
โคตรลื่นอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่บอกบอกให้ช่วยด้วยช่วยอะไร
กลับไปรอเลยเว้ย
ชิบหายแล้ว
ว้าย
เบรกมือเบรกมือ
โอ้แม่งโค้งแรกไอ้นั่นแล้ว
ผมเปลี่ยนเป็นกระบะดีกว่า
ถึงละเฮียอะไรวะเนี่ย
ชิบหายแล้วคุณคอม
ไม่ไหวว่ะ
เหมือนไอเป็น safety car
คุณ คอม
ไม่น่ารอด
รถก็เยอะอีกนะมาตกนะ
ตั้งหลักตั้งหลักก่อนอ่ะกลับลำใหม่
อืม
กลับลำใหม่
ให้ผมช่วยดันไหม
รถเยอะได้ไงวะ
ต้องปื๊ดเดียวขึ้นไปเลยไม่งั้น
ชิบหาย
กระยึกกระยึกกระยึกไม่ไปแน่
โอเคกลับลำแล้ว
โอ้ลื่นมาก
ต้องเปลี่ยนรถก่อน
ลื่นสุดๆวันนี้
ไม่ไหวไม่งั้นขึ้นไม่ได้แน่เลยอ่ะ
มาตกหนักเลย
อ่ะค่อยมีแรงหน่อย
เอา
เออดูตูดได้ได้ดูตูดได้ไหมวะหิมะมันมีไหม
แค่
เรื่องไม่มี
ไม่มี
ไม่มีวะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
วิ่งทันอยู่
ไม่มี
อย่าไหลแบบพี่นัทนะไหลแบบพี่นัทตก
เสียดายจัง
ยาวเลย
ไม่ไม่ไม
สกีลงมาเลยอ่ะ
กลัวลื่นอย่างเดีย่ว
สกีลงมาชิวอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่
อ้าย
ไม
เหมือน่มันเริ่มต้นใหม่
อ้าย
ไม
เย้ย
่
โอ้ดอมรถเป็นปะเนี่ย
ไปอีกด้านหนึ่งเลย โอ้โหแม่งชนซะขนาดนั้น
แบบโผกัญชาไงตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่เอาหกคูณหกมาพี่เอาไอ้นี่มาเอารถเข้ามา
มันช้ากันหรอโอ้ ยสะพาน
โอเคผมยอมแพ้
อืม
ขึ้นไม่ได้เหรอ
พี่ผมกำลังไปดันพี่ผมกำลังไปดันใจเย็น
โอ้โหแม่งมืดด้วยจะมองเห็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราไปเปลี่ยนรถกัน
เออพี่นัท
สกีลงไปเลยนะ โยก
โอ้ยเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง เลี้ยวโค้ง เฮ้ยไหวไหวไหว
ขึ้นครึ่งชั่วโมงลงถึงภายในสามสิบวิ
ลงสามสิบวิขึ้นครึ่งชั่วโมง
หน้ารถไปเกยกับเอฟอีกฝั่งอีก
ได้ปะ
ได้ได้
ต้องกระบะพี่ไม่ใช่กระบะมันขึ้นไม่ได้อะ
เมื่อกี้ก็เป็นกระบะเป็นรถชาวบ้านน่ะ อันนี้รถตัว
โอ้พี่มัน
ไม่น่าจะไหวมั้ง
เองมาแล้ว
แย่
รถเสาร์ขึ้นไม่ไหว ร่วง
เนี่ยโอ้คันนี้อย่างแรง อันเนี้ยชิลเลย
รถเหาะช่วยใช่ไหมเนี่ย
เออคันเนี้ยโห โหดเลย
โอ้โห
ต่างจากไอ้คันแรกมาก
รอผมด้วยกำลังขึ้นละ
เฮ้ยรอด้วย
หาที่จอดดีๆกันเลย
คันไหนวะเนี่ยโอ้โห แม่ง <laughs> ถ้าขึ้นไม่ไหวก็ ไม่รู้ละ
เฮ้ยผิดทาง
ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวผิดโค้ง
มองไม่เห็นทางเลยมันเออขาวมาก
มืดมาก เอ
เปิดไฟสูง้อะเนี่ย
ย
ส่งไปสปอตไลท์ให้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อเสือ
เดี๋ยวรถบินเดี๋ยวกูจะลงไปยิงทิ้งอ่ะหมั่นไส้ละ
โอ้รถบินขี้โกงอ่ะ
โกงมาก
ไม่จอดทำไมเนี่ย
ผมเป็นสปอตไลท์ให้
แหมข้างหน้าไปกันริ้วเลย
เอาตอนนี้
เฮ้ย ใครชนดากวะ
พี่แต่ผมเนี่ยแหละพี่ ไปแล้ว
โอ้แม่งแรงเกิน
ตอนนี้ระวังระวังนะเนี่ยใครตามมา
เรนเจอร์มาละเรนเจอร์มาละ
มันเป็นก้อนหินนะระวังระวังระวังกระโดด
เฮ้ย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 
ระวังระวังตะแม็กเบาๆหน่อยตรงเนี้ยเดี๋ยวมันกระโดด
โอ้ ย
นั่นไงไปแล้วกลิ้ง
แกล้งปะวะ
ไม่ได้แกล้งเบรกไม่อยู่
ยาวเลยทีนี้ โอ้ยได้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 เบรกได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ยขึ้น ขึ้นได้ขึ้นได้
เอ้ยรถลอยมาช่วยดันหน่อย <laughs> ไม่ไหวเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวลงไปช่วยพี่เดี๋ยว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 
เอาแล้ว
กำลังกลับไปครับ
คุณความรถอะไรมา
โอ้โห
อ๋อ
คันนี้ขึ้นสบายมันแรง แรง
โอ้ย มันไม่ขึ้นเลยมันไอ้นั่นอย่างเดียวอ่ะใครตกลงมาวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวมาดันนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะกลับรถก่อน
ไปบอกให้ดันไม่ใช่ดันลงมา ดันขึ้นบนสิ
เอา ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวดันให้เดี๋ยวดันให้
ผมขอโทษผมรถไหล
ดีนะเอาเอาเรนเจอร์มา
หนักเกินเรนเจอร์ได้ปะเอ้ยได้เว้ย
ได้รถผม
ไอ้
รถผมรถผมนี่แล้ว
ยอด เรนเจอร์สุดยอด ทางไหนเนี่ยถูกไหมเนี่ย
เอาหน่าพี่ตามทางเข้าไปเลย
ไอ้หิน เหี้ย
เดี๋ยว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 พี่ อ่ะค่อยๆเล็งขึ้นไป
ไอ้ หนึ่งนะ
เออ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ช่วงล่างอย่างดีคันนี้
ไม่หินมันเยอะจัง
เออพี่ส่งหินมาให้ผมทำไมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่เจอ
หินไม่ไหลลงมาด้วย โอ้โห เอาหินลงมาทำไมเนี่ย
วันไหลตามมา
เอาเอา
ไหลได้ป่ะเดี๋ยวผมชนตูดให้นะ
เออ
เอ้ยพี่นัทขอโทษ
โอ้โห
อ้าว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 
รอดสักทีคันนี้
ผมไปรอดใต้ท้องค่ะ
ชนกู ปีนเหรอปีนเหรอ
โอ้ ย
ถอยว่าถอยว่า
โอเค
อืมเออพี่นกมาเกี่ยวไหม
อ้าวอ้าวได้
ได้ไหม พี่
หลานได้นัด
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
ไม่ต้องละได้ละ
อ้าวเหรอมึง
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
เจอแรปเตอร์ช่วยเป็นไงโอ้เฮ้ยระวังเลยระวังเลย
โอ้โหสุดยอด
ของเรา
โจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึง
มา
เดี๋ยวไม่ได้แก่
ต้องแรปเตอร์มันต้องแร
แล้ว
ตาย
ปเตอร์
โอ๊กต่อย
วันหลังเอาแรปเตอร์ขึ้นดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้โหใจร้าย
เออ
แม่งมืดเกิน
เตอร์ดีสุดละ
มาแล้ว
อ้าวติดด้วย
เอ้ยเอ
เรียบ้ร้อย
ย
อยู่ไหนวะ
ยาว
เกือบ
ยาวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกือบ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  ถอยหลังแม่งก็ไม่ขึ้น
เอ้ย มามามาเดี๋ยวลงมาช่วยต่อ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ว่าไอ้เนยแน่นอนเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไม่มีใครอ่ะมีเนยคนเดียวอ่ะ
เนี่ยหลานนัด
เอ้ยได้ได้
เดี๋ยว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 
ยิงอยู่เนี่ย
ได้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 
เดี๋ยว ได้ได้แล้วพี่
ได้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 
เอาชน
ใครวะ
เนี่ยหลานนัดยิงเนี่ยนะไม่ได้ยิงเลย
โอ้โห
เนี่ยดูเลย
นั่นไงว่าแล้ว
เหมือน
เรียบร้อย
อากี
เรียบร้อย
แม่งยิงตกเลย
หลังแกคนอื่นเนี่ยมึงลงเลย
เรียบร้อย
เด็กน้อยรังโดนเด็กน้อยรังแกแม่ง
พี่ขึ้นมาขึ้นตรงเนี้ยพี่พี่
เสียงอะไร
ไม่คงไม่ขับแม่งแล้วไอ้เหี้ยรถอะไรก็ไม่รู้
พี่ขับลงไปอีกแล้วเหรอ
เปิดทิ้งแม่งเลย นั่น ใครวะ
ไม่ให้ขึ้น
ไอมากเลย เอาเดินลงไปเดินไปเดินไป
อากี
เอาแล้วมาแค่
พี่นะ
เฮ้ย
เอานะ
กำลังจะเดินมาฆ่าอะไรพี่วะ
ก็เลยมีทุกจุดเลยเนี่ย
ใครดันวะโอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตี
โอ้ย
ปีทางมาแล้วน่ะ
โคตรชั่ว
แสบจริง
เดี๋ยวแล้วใครลงไปอยู่นู่นนั่นแหละ
มาอีกแล้วเหรอ
ใจเย็นพี่นัทเอ้ยซีโบนะ
อะไร
อะไรวะ
ซีโบติดหลังอ่ะ ซีโบ
สีโบติดหลัง
ซีโบติดหลัง
ติดได้อีกเหรอเนี่ย
พี่นัดกดระเบิดเลย
เดินระเบิดก็แย่ดิพี่ก็ตายเลย เรียบร้อยตาย
เรียบร้อย โอ้ยหลังคาไหม้อีกแล้ว
พี่เนี่ยแหละ
อันเนี้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ไปฆ่า
ลอย
เป็นไรอ่ะเรื่อง <laughs> มันเป็นไรอ่ะ
ไม่อยู่แล้วผมไปแล้ว
หลับใน หลับใน
ไปแล้ว
เสือเสือ
เอ้ยตก
ไปแล้วไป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 
ไม่เก็บร่มเหรอเสือ
เออจริงด้วย
ไป ไปแล้วนะ
บายบายพี่แอด ลมหมด
ไอ้เหี้ย
ลมหมดอะไรล่ะมันมันสปอน
แม่งเนี่ยที่ใจนั่น
ของยูเห็นหมดแล้วใช่ปะ เนี่ยตอนเอาไปเก็บมันยังเห็นมีมันยังมีอยู่เลย
ตรงไหนอะ จอยสั่นมากเลยอะ
ก็ยังไม่เคยเก็บไอ้เนี่ย
เก็บเก็บหมีไปแล้วนะ
อืม
สัญญาณเนี่ยเหรอ
มันจะมีเป็นเหมือนเสาสัญญาณอันหนึ่งอะ นั่น คุณคอมทำเป็นปิวอย่างนั้นนะ
หน้าทิ่มฆ่าตัวตายก่อน
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
นี่ไม่ได้
เจ็ตมาเจ็ตมา
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
เห็นนะ
เครื่องบิน
เอ้ย
<laughs>
คนอื่นเขาลงกันหมดนะสองคนนั้นยังไม่ลงเลย
เอ้ย อย่าตกทะเลนะมันหนาว
ไม่รีบไม่รีบ พี่นัดลงยังอ่ะ
เกือบแล้วปุ๊บ
เนี่ยกำลังจะลง
ตาย
เรือชื่ออะไรอะโต
นักโบ๊ทครับ
บักโบท
นี่จะประมง
ไม่ได้โทรแล้วล่ะ
โอ้โห
อ้าว
เรือออกทะเลไปวันนั้น
ไม่ไม่ กำลังเลี้ยวเนี่ยพี่
โอ้
จะยังไง จะให้รอหรือว่ายังไง
อะไรนะ
เฮ้ยพี่นัดผมตกน้
พี่ จะให้รอหรือว่าออกไปเลย
เดี๋ยวโดดลงเอง วีไอพีเขาเรียกว่าลงแบบ
โอเคอย่างนั้นแหละ
วี ไอ พี
ำพี่นัทผมอยู่ในน้ำพี่นัท
อย่างนั้นเลี้ยวนะ หรือขึ้นสิ
มีคนตกน้ำเมื่อกี้ โอ้ยประตูหลุดแล้ว
ตะแม็กมันรอตรงน้ำเร็ว
ตกน้ำหาอะไรล่ะโอ้โหเลย
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวนะ
เร็ว
กระโดด
คิด
เร็วเร็ว
ก่อน
ว่าจะลงตรงนี้
เร็วเร็ว
เอ้าไม่มีร่มเหรอ
ลงทำไม
โอ้โหอันนี้ วี ไอ พีของแท้
ไม่ไงร่ม อ้าวตายเฉย
เรียบร้อยได้
ไปไป
เฮ้ยเฮียใครขับเรือมึงถอยทำหาอะไรเนี่ย
ไม่มีใครขับอะ
ไป
ลงมา
เดี๋ยวผมไปเอาหนังยางมารัด อา สองอันนึง
อืม
ก็เครื่องบินช่วยดันนี่เครื่องบิน
ก็เรือมาช้ามากพี่แต่เครื่องบิน
เครื่องบินมันควันขึ้นแล้ว
เครื่องบินจะระเบิดแล้วพี่
เครื่องบินไฟไหม้แล้วเครื่องบินไฟไหม้
ปัดไปไปไป
ไอ้เหี้ยเรือจอดรอกูก่อน
พี่พี่แล้วพี่ไม่ยอมหยุดเครื่องบินวะ
เหี้ยระเบิดอะไรวะเสียงอะไรวะ
แม่ติ๊กกี้มองไม่ออก
ตายแล้ว
ชิบหายแล้วไง
ตะโอ๊ก อี โอ ดี นะกู้ระเบิดเลยป่ะ
เฮ้ยเรือมีเรือเรือตำรวจ ยิงตำรวจ
อย่ายิงเรือตำรวจ
อืม
ไอ้เหี้ยใครยิงเรือตำรวจ
ไอ้โดก
ไปเอาเรือตำรวจ
ว่ายกลับใจเลิกว่ายกลับ
ไปเลยขับไปเลย
เฮ้ยนี่ไงมีเรือตำรวจมาข้างๆวะเนี่ย
อ๋อใครติดดาวเหรอตำรวจถึงมา
ไหนไหน
นี่ไง
เฮ้ยอย่ายิง
ตำรวจยิง
ได้แล้ว
โจรสลัดนี่หว่า
ไปละ
โอ้ย
แต่ตอนเนี้ยคือมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยฝั่งฝั่งก็มองไม่เห็น
แม่จังเลย
ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
ตึ๊บ
พี่
อากิ
ตายแล้ว
ไป แล้วใครจะไปรับเสือวะเนี่ยโคตรไกลจริง
ใครไปรับวะ
ช่วยตัวเองแล้วกันนะเสือเอ้ย
อากิ
ไปเฮ้ยเฮ้ยใครขับเรือเรือกูจมน้ำเลยสัตว์เรือเบียดกูเรือคว่ำเลย
ผมวิ่งตรงๆพี่มาเบียดผม
ไอ้เหี้ย
แหม
จมน้ำตาย
เรียบร้อยอยู่ด้วย
อยู่คนเดียวสบายไหม
อยู่ด้วยกัน
ขับเรือสบายใจ
กูจมน้ำตายเลยฮะ
เขาทะเลาะกันข้างนอก <laughs> หลบหนีตำรวจกัน
โหแค่กด อาร์ สอง เฉยๆยังไม่ทำอะไรเลย กดไม่ถามอ่ะขี่อย่าโดนอย่ายิงโดน โดนไอ้นี่นะโดนเรือนะ
โอ้เสือตำรวจเหี้ยเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
ไอจอดรอไหมเนี่ย
มึงลองกดแบบดูดิดูตรงที่กูตายเกิดเหี้ยอะไรขึ้น ไอ้สัตว์ ตำรวจหรือมดแดงไม่เหี้ย
เอ้ย
เรือเต็มเลย
ตำรวจยิง
เดี๋ยวผมขับอเวนเจอร์ไปหา
ก็โทรรถรถดาวดิ
มันมาเยอะมากเลย
เหมือนเขาว่างอ่ะแบบเหมือนเขาไม่มีอะไรทำ
ก็อากินี่ไงพี่อากิเขาเขายิงตำรวจจนน่าจะสี่ดาวแล้ว
กูโทรเรียกรถดาววะ
เฮ้ย เฮ้ยอากิอากิจะตายพี่โดนยิงอยู่เนี่ย
มาอยู่ มาทำไม
แม่งมองพื้นน้ำไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
คือแล้วผมตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อีก ขับไปกูจะตกน้ำเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เสือเห็นอะไรปะวะ
ให้ผมพูดตรงๆว่า
ตายแน่ๆเราเนี่ย
ผมไม่เห็นอะไรเลย
เฮียเจ้าอะไรไปรอดวะ
จอดรอกันแล้วกัน ยิงผู้ยิงผู้ส่งสัญญาณไป
เออยิงพลุอ่ะ
เออยิงพูด ไม่เห็นจริงๆเนี่ย
ระระยะมองมันมันน้อยไปอ่ะ
ยังไม่เห็น ไหนวะ
นี่ผมเห็นกระพริบกระพริบแล้วเอา
เฮียแล้ว โอโต้
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
นั่นไง
เสือโดน
มองไม่เห็น ไปขับไปรับไป หน่วยกู้ชีพไป
เสือหายไปไหน
ไออยู่บนบก
จะบอกครับว่าตาย ตายเลยเหรอ
ไม่รู้อยู่ กลับไปกลับกำลังกลับไปห้องเครื่องแล้วอยู่ดีเอาภาพตัดมาอยู่บนบก
เออพี่เนยพี่พี่โอ๊ควนไปรับเหรอพี่
ใช่ นี่กูวนไปแล้ววนหนีวะเนี่ย
ผมว่าพี่จอดเฉยๆมันว่ายมาดีกว่าพี่เวลกว่าเยอะ เอ้ย
นายเป็นใคร
มาละมาละ
เดี๋ยวไปไป
พูดดูไม่รู้เรื่องเลยทางไหนคือทางไหน
เสือตอนเนี้ย
กลับ กลับฟังก่อน
ปีนี้จะถึงฝั่งไหมพี่ ออกมาก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
นี่เราวิ่งอยู่แล้วมันเนี่ยมันดูเหมือนไม่ไม่ดูเหมือนไม่ขยับเลยเอา
มันเหมือนไม่วิ่งอะพี่
เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้น
ไม่ถึงฝั่งละ
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ย
โต๊ะโต๊ะหันหลังโต๊ะ
ชิบหายแล้ว
ไอ้ยิงวะ
หายเถอะ
จบกัน
มาแล้ว
เร็วกว่า
ถึงฝั่งละ โคตรเร็ว
เออถึงเร็วมากอ่ะ